มีถือไม้กายสิทธิ์มาด้วย
นางฟ้าตัวน้อยอีกแล้ว พิงกี้
วันนี้วันที่
พิงกี้สาวิกานะไม่ใช่
20 ตุลาคม 2555
พิงกี้เลดี้กาก้า
ครับโอ้โหเป็นหลายอย่าง
นะคะ พาเปา
ใช่
นะฮะ
ก็ดูท่าเดินสิคุณ
เซเลอร์มูนครับ
นะคะที่โรงเรียนแดงเชีย
เอา ได้ตกลงจะให้แซวคนต่อไปไหมโอ้โห
น้องปัดนะคะ
อันนี้หมุน 480 องศาเลยครับตอนแรกจะ 6 360 องศากลัวคณะกรรมการมองไม่ทัน
โอ้สุดยอดครับ สโนไวท์
หมุนจิ้งหรีดเลยครับ
โอ้
480 องศา
โอ้เป็นไง
ลูกเดินช้าๆก็ได้คณะกรรมการตาลายแล้ว
เดินช้าๆได้ไหม ไม่เดี๋ยวคนแค้หายต้องรีบกลับมา
จำเบอร์หนูไม่ได้
ครับ
หนูน้อยหมวก
นี่
ไข่แก้ว
แดง อ้าวมาแล้วนี่โอ้โห
โอ้โห หน้าตาจิ้มลิ้มมากน้องคนนี้
ครับ อันนี้เจ้าสาวของใครเนี่ย
ครับ
คนนี้ไม่ใช่หมุน360 องศานะแค่180
ครับ
องศา กลัวจะโดนแซวว่า 480 องศา
นี่ เป็นนางฟ้าอีกคนหนึ่ง
โอ้โห
ระวังล้มนะคะ หมุนแบบเมื่อกี้พี่กลัวหนูล้มมากเลย
คนนี้ไม่ได้ปั่นจิ้งหรีดนะคุณ
ครับ
ปั่นจิ้งก่ง โอ้โห
ครับ
ติดปีกมาด้วย เมื่อกี้กล่าวว่าจะบินได้มั้งครับหมุนติ้วเลยนะ เอาอย่า
น้อง
พี่
น้องเดินกลับมาเลยก็ได้ครับ ต้องให้สัญญาณด้วยใช่ไหม
ไก่แจ้เราบอก ห้องนี้เราได้เวลาถึงแค่6 โมงนะลูก
ต่อไปที่
ครับ
เดินไวๆกันหน่อยเร็วๆ
น้องอ่างเปานะคะอ่างเปาในชุดซินเดอเรลล่าค่ะมาแล
อ้าว้
ว
นี่
ชุดเจ้าสาวอีกแล้ว
ซินเดอเรลล่านะคะ
จากเวดดิ้งสตูดิโอไหนก็ไม่รู้
สวยงามมากค่ะอ่างเปา
เดี๋ยวให้ของ อ๋อของไม่พอขายใช่ไหมลูกเอาตัวอย่างไปเลยเดี๋ยวพี่พูดให้ อ้าว
นี่ญี่ปุ่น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 
กิโมโน
สวยงามมากค่ะลูกเก่งแล้วค่ะ
ข้อนี้